สวัสดีครับเพื่อนๆที่คิดถึงทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ มาให้ปุ๋ยหมักพืชสดถั่วฝักยาวอีกชุดหนึ่งนะ ชุดนี้ปลูกทดแทนชุดที่แล้วนะ มันต้องปลูกต่อกันเรื่อยๆนะจะได้มีกินตลอด ปุ๋ยหมักพืชสดนะในเน้นไนโตรเจนนะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวก็ราดด้วยน้ำปลาหมัก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สงสัยไหมว่าหินนี่ไว้ทำอะไร มีไก่อยู่ตัวคุ้ยหมดเลยต้องเอาหินมาทับไว้ไม่ให้เขาคุ้ย นี่นะปุ๋ยหมักพืชสดทำเองนะ ต้องทำเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เหมือนมีคลังเสบียงไว้เยอะๆ ใช้ได้แล้วแห้งดีแล้วราขาวก็เยอะดี จะอยู่ข้างล่างราขาว มองเห็นไหมครับ นี่น้ำปุ๋ยหมักพืชสดนะเน้นไนโตรเจนนะ ใส่ไปเลย มีพวกหญ้าพวก อะไรอะหญ้าแล้วก็ ใบไม้สดหญ้าแล้วก็ลำ มีที่ว่างก็ลองปลูกดูนะปลูกในกระถางก็ได้นะเพื่อนๆ ขอให้ปรุงดินให้ดี ปลูกได้หมดอ่ะ แต่ถ้าลงดินจะดีกว่า ในกระถางก็ปลูกได้นะไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยดีเหมือนกัน แต่ถ้าในดินรากเขาจะไปได้ไกลกว่า ให้แค่นี้ก่อนแล้วก็ ต้องทำนี่ไว้เขาขึ้นแล้วเขาเริ่มจะยืดแล้ว วันสองวันเขาคงจะขึ้นอ่ะเลื้อยขึ้นไป เดี๋ยวนะเอาน้ำปลาหมักก่อนนะเพื่อนๆ มาแล้วน้ำปลาหมักนี่ ให้วันเว้นวันนะแต่น้ำนี่ต้องลดทุกวันนะเพราะเขาแห้งตอนนี้เขาแรงมาก น้ำปลาหมักก็บางทีสองวันให้ทีบางทีก็วันเว้นวัน ตอนที่ลงดินใหม่ๆเขาเหลืองเลยเราก็นึกว่าเขาจะไม่รอดให้น้ำปลาหมักสามสี่ครั้งนั่นเขียวขึ้นมาเลย เป็นสูตรของท่านอาจารย์ธงชนะนะน้ำปลาหมักเราไม่ได้ค้นขึ้นมาเองนะเพื่อนๆ ท่านอาจารย์ก็เป็นคนเผยแพร่สูตรนี้เราก็มาลองปฏิบัติดู ปรากฏได้ดีได้ผลดีมากเลย ถ้าเราจะปลูกต้นไม้ ถ้าเล็กน้อยก็ซื้อเขาก็ได้นะน้ำปลาหมักเขาก็มีขายปุ๋ยหมักเขาก็มีขายแต่ถ้าเราปลูกเยอะๆเราต้องผลิต เองจะดีกว่า นะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับจากคนซ่อมรถปลูกผักนะ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะขอบคุณนะครับ